ครับคลิปนี้ยังอยู่ที่บรรยากาศพายเรือคายักที่บ่อท่อนะครับ เดี๋ยวตอนนี้อยู่ในระดับปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะ ยืนบนเรือหางยาวนะครับ แล้วก็ชู ขาตั้งกล้องขึ้นไปแล้วเก็บภาพจากมุมสูงนะครับ ก็ เสี่ยงเรือคว่ำเล็กน้อยครับ ก็ ดีครับไม่เป็นไร แต่ว่าก็ได้ภาพมุมกว้างมาสมใจนะครับ เดี๋ยวให้ดูภาพมุมกว้างของ ป่าโกงกางนะครับผืนน้ำที่บ่อท่อนะครับ ตอนนี้กำลังอยู่บนในทริป day tour ที่
ความ ที่นี่ในการเพื่อ
ไปเที่ยวถ้ำลอดถ้ำ
นิดก็คือ อย่างเช่นลมแรง
ผีหัวโตครับผม
ลมแรงหรือว่าคลื่นเยอะไปนิดนึงก็คือลักษณะของกระแสน้ำอย่างเดียวครับ
ค่ะ ตอนนี้เหมือนกับว่าเราพายเรือทวนน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ครับตอนนี้เราพายเรือทวนกระแสน้ำอยู่ครับตอนนี้น้ำขึ้นน้ำจากทะเลอยู่เข้าสู่ในอ่าวใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็เราต้องพายโต้กระแสน้ำแต่ตอนกลับมันง่ายนิดนึงฮะ
เรือหางยาวตอนกลับ
เพราะ
พิธีกรอย่าขี้เกียจครับ
เราจะได้ล่องมากับกระแสน้ำ
พิธีกรอย่าขี้เกียจครับ
แล้วตอน
<laughs> ไปพายว่า
ว่า 400 เมตรนะคะที่เราพายไปเนี่ยใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะ
ใช้เวลาประมาณ15 นาทีนะฮะ
15 นาที
ครับแล้วก็ดูลูกควายทั่วไปที่ว่าพายแบบว่าประสบการณ์ครั้งแรกก็อาจจะสักประมาณ25 นาทีก็ไม่นานเกินไปครับ
จริงๆไม่ใช่ระยะทางแต่ว่าอาจจะว่าพายวนวนไปวนมาใช่ไหมคะ
จริงๆคือเราพายตรงไปเลยนะครับแต่ถ้าว่าลักษณะที่เราพาย
ไม่ชำนาญ
ไม่ฮะโดยปกติที่พายที่นี่นักท่องเที่ยวทั่วไปนะฮะจะชมความงามความเป็นมาของประเทศก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ป่าโกงกางได้ส่วนใหญ่ฮะและโกงกางส่วนใหญ่ ถ้าเกิดว่ามีพายุอะไรหนักๆก็สามารถบังต้นไม้ชนิดอื่นๆที่อยู่ด้านหลังได้ฮะ
ค่ะ
ถ้ากระชังด้านหน้าโดยทั่วไปก็เหมือนกันครับ ปลาส่วนใหญ่ชาวบ้านที่ออกไปทำมาหากินที่นี่ก็จะตักเอามา ใส่ไว้ในกระชังนะฮะ ถ้าเป็นตัวใหญ่ๆก็ส่งออกขายได้เลยส่วนตัวเล็กๆก็เลี้ยงอีกสักประมาณ2 เดือนก็โตพอที่จะทำอาหารให้กับร้านอาหารได้ครับ ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งส่วนใหญ่ก็จะมี กระทงแดงกระทงขาวนะ แล้วก็ปลาขาว ปลาน้อยที่ก็